ครับสวัสดีครับ FC สุภูทุกคนนะครับเด้อ <coughs> บรรยากาศฝนตกดินครับผม มากินต้มมาม่าซองฮ้อนๆพี่น้อง อากาศขึ้นจังสีวะ มาม่าซอง บรรยากาศเย็นๆพี่น้อง ฝนตกดิน คือว่า พายุเขาครับผมห้ำเขาผมถึงเนื้อเลยพี่น้องมามามา น้ำบ่าวก่องก๋อย channel อายหัวเลยพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆกิน มาม่าซองน้ำกันโอ้มาม่ากล่องพี่น้อง ผิดบ่เอาผิดบ่ถือพี่น้องเอ้ย เขาท่าอยู่พี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายพี่น้อง อยู่กระท่อมคือเก่าพี่น้อง มามามา FC มา เดี๋ยวเห็นยังบ่ได้เลยฝนตกเย็นพี่น้องเอ้ย เย็นสบายเย็นสบาย ต้องเฝ้าก่อนพี่น้อง ฉีกกระดาษเลยเนาะพี่น้องเนาะ พายุเขา คือข่าวเพิ่นว่าพี่น้อง ทางอุบล อยู่ศิลปินนี่อยู่ไสบุนี่ บ้าน พังเลยพี่น้อง ขับรถหนีเนือนเลยครับพายุลูกนี่ละมันเข้าประเทศไทยนี่ละครับผม แต่น้ำน้อยพุ่นพี่น้อง ท่าพี่น้อง เข้าท่า มา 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 กินฮ้อนๆ นำกันครับผม บ่ได้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ลวก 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 ลวกซบมัน ซดน้ำตามน้ำก้นพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวนี้จะโมงเนาะ เที่ยงพอดีพี่น้อง ฝนตกแต่เช้าฮอดเที่ยง แต่คืนแม่พี่น้อง แต่คืนพี่น้องเอ้ย แล้วเรา โอ้ย ตี 3 บ่ หรือตี 4 นะพี่น้อง ตี 3 นะผมว่า ก็กินเล่นอยู่พี่น้อง กินอิ่มดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง กินฮ้อน อากาศมันเย็น ถ้าเป็นหยังครับ ฝนตกรินครับ กินเด้อครับเด้อ ยำยำครับผม ยำยำครับผม อร่อยถูกใจจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เนาะ กล้องเจ้ามืดเจ้าแกงวะ เป็นจั่งใดวะ เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย บาด ไปนำป่านำดงบ่ต้องใส่ช้อนพี่น้อง ยกเอาเลย นอนอยู่ในเปลอย่างดีพี่น้อง แบบสบายใจเลยวะ ยกด้วยพี่น้อง ยกสด รุ่นนี้แซ่บครับ ยำยำนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาส่ำนี้เด้อครับ เอฟซี เบิดแล้วครับนี่ เกลี้ยงออดซอดเลยนี่ เรียบร้อย คลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์นี่ครับเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งให้จ่าแดงครับผม หรือจ่าก่องก๋อยก็ได้ครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามช่องน้อยๆของบ่าวก่องก๋อย channel ให้กำลังอกกำลังใจ คอมเมนต์ทุกคลิปก็พอได้เป็นกำลังอกกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยตัวละพี่น้อง คลิปนี้ของบ่าวก่องก๋อยขอนอบน้อมเอฟซีสู่คนครับผม ขอสวัสดีครับ